กลับมาเกาะติดข่าวการเมืองกับการเมืองไทยครับ พิธาก้าวไกลติดกับดักตัวเองได้เวลาเพื่อไทยหักเหลี่ยมสลับขั้ว เป็นไปตามคาดสำหรับการประชุมร่วมกันของรัฐสภาเพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคลซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีตามมาตรา 272 ของรัฐธรรมนูญเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคมที่ผ่านมานายพิธาลิ้มเจริญรัตน์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกลได้รับเสียงไม่มากกว่ากึ่งหนึ่งของสมาชิกทั้งหมดของสองสภาทำให้นายพิธาไปไม่ถึงฝั่งฝันในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศไทยโดยที่ประชุมเห็นชอบ 324 เสียงไม่เห็นชอบ 182 เสียงและงดออกเสียง 199 เสียงในส่วนของสวที่ลงคะแนนเห็นชอบมีเพียง 13 คนเท่านั้นจากสวทั้งหมด 249 คนโดยมีสวลาการประชุม 33 คนทำให้เหลือสวที่เข้าร่วมประชุม 216 คนซึ่งปรากฏว่าในการลงมติมีสวที่ขานชื่อลงมติเพียง 205 คนเท่านั้นแสดงว่ามีสวอีก 11 คนที่ไม่ได้ลาประชุมแต่ไม่ยอมร่วมลงมติใดๆส่วนการลงคะแนนของสสลงคะแนนไปในทิศทางเดียวกันทั้งหมดไม่มีแตกแถว ประเด็นที่ประชุมรัฐสภาโดยสวและสสอภิปรายท้วงติงนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์พรรคก้าวไกลมากที่สุดก็คือการแก้ไขปอาญามาตรา 112 ซึ่งแนวทางของก้าวไกลปรับโทษลงมาต่ำมากจากเดิมมาตรา 112 ระบุว่าผู้ใดดูหมิ่นหมิ่นประมาทแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์พระราชินีราชวงศ์ต้องถูกลงโทษจำคุก 3-15 ปีเหลือจำคุกไม่เกิน 1 ปีและโทษปรับไม่เกิน 300,000 บาทพระราชินีและรัชทายาทจำคุกไม่เกิน 6 เดือนปรับไม่เกิน 200,000 บาท จึงมองว่าไม่ได้เป็นการแก้ไขแต่กำลังจะยกเลิกมาตรา 112 จะมีผลใหญ่หลวงจากความผิดในความมั่นคงของรัฐกลายมาเป็นความผิดในระนาบบุคคลธรรมดาและไม่เชื่อว่าจะเป็นการรักษาเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ให้ดำรงอยู่ได้อย่างสมพระเกียรติตามที่อ้าง ภายหลังการลงมตินายพิธาให้สัมภาษณ์ว่าผลที่ออกมาเรายอมรับและจะไม่ยอมแพ้หลังจากนี้เราก็จะหาเวลาคิดยุทธศาสตร์เพื่อรวบรวมเสียงในการโหวตครั้งต่อไปและจะไม่ยอมถอยการแก้ไขมาตรา 112 นายชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกลก็ยืนยันจะไม่ลดเพดานเรื่องมาตรา 112 เช่นกัน ส่วนการโหวตรอบ 2 จะเสนอชื่อนายพิธาได้อีกหรือไม่นายประพันธ์คูณมีนายเสรีสุวรรณภานนท์สวยกข้อบังคับการประชุมรัฐสภาพุทธศักราช 2563 ข้อ 41 ที่กำหนดว่ายติใดซึ่งตกไปแล้วห้ามนำยติซึ่งมีหลักการเดียวกันขึ้นเสนออีกในสมัยประชุมเดียวกันเว้นแต่ยติซึ่งยังไม่มีการลงมติหรือยติที่ประธานสภาอนุญาตในเมื่อพิจารณาเห็นว่าเหตุการณ์ได้เปลี่ยนแปลงไปและรัฐธรรมนูญมาตรา 272 วรรค 2 หากจะปลดล็อกต้องใช้เสียงไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งเข้าชื่อเสนอต่อประธานรัฐสภาและต้องได้เสียงเห็นชอบไม่น้อยกว่า 2 ใน 3 ของสมาชิก2สภาหรือ 500 เสียงจึงต้องจับตาประธานรัฐสภานัดประชุมร่วมกันของรัฐสภาวันที่ 19 กรกฎาคม 2566 เวลา 9:30 น.โดยมีเรื่องเสนอใหม่คือพิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคลซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีตามมาตรา 272 คงจะต้องมีการถกเถียงกันดุเดือดแน่และหากต้องโหวตว่าจะเสนอชื่อนายพิธารอบ 2 ได้หรือไม่ก็เชื่อว่าไม่ผ่านแน่นอนขณะเดียวกันนายปิยบุตรแสงกนกกุลเลขาธิการคณะก้าวหน้าซึ่งเปรียบเสมือนผู้นำทางจิตวิญญาณของด้อมส้มเสนอแนะให้แก้รัฐธรรมนูญมาตรา 272 ปิดสวิตช์สวหากพวกเขายังไม่ยอมอีกก็ถอยมาเป็นผู้นำฝ่ายค้านยอมเป็นแกะดำของการเมืองไทยในวันนี้แล้วอดทนรณรงค์อย่างต่อเนื่องเส้นแบ่งใหม่เก่าและขั้วขัดแย้งในการเมืองไทยชัดขึ้นกว่าเดิมแหลมคมกว่าเดิมเมื่อ 14 ล้านยังไม่พอในวันนี้ต้องทำให้ได้ถึง 20 ล้าน 25 ล้านในวันพรุ่ง ต่อมานายพิจารณ์ชาวพัฒนาวงศ์รองหัวหน้าพรรคก้าวไกลนายชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคพร้อมด้วยสสก้าวไกลเข้ายื่นหนังสือร่างกฎหมายแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 272 เพื่อยกเลิกอำนาจสวในการเลือกนายกต่อประธานสภาซึ่งเป็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อคืนอำนาจการเลือกนายกให้กับประชาชนซึ่งก่อนหน้านี้เรียกกันว่าปิดสวิตช์สวนายชัยธวัฒน์กล่าวยืนยันว่าในการประชุมร่วมกันของรัฐสภาครั้งต่อไปก็จะยังเสนอชื่อนายพิธาเป็นนายกต่อไปขณะเดียวกันยังต้องเดินหน้าประสานกับสวเพื่อขอคะแนนเสียงพร้อมกันนี้ก็จะเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 272 เพื่อปิดสวิตช์สวคู่ขนานไปกับการโหวตนายก แต่พรรคเพื่อไทยโดยนายประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยมองเรื่องนี้ว่าเรื่องการแก้ไขมาตรา 272 พรรคเพื่อไทยเคยยื่นแก้ไขแล้วถึง2ครั้งแต่ไม่ผ่านการพิจารณาในรัฐสภา และหากย้อนไปในรอบ3ปีที่ผ่านมาทั้งพรรคการเมืองและภาคประชาชนได้เสนอปิดสวิตช์สวมาแล้วถึง5ครั้งแต่ก็ไม่เคยผ่านเพราะต้องอาศัยสว1ใน3หรือ84เสียงร่วมลงมติด้วยสำหรับการโหวตอีกครั้งในวันที่ 19 กรกฎาคมนายประเสริฐบอกว่าหากไม่มีข้อมูลใหม่หรือไม่มีอะไรเพิ่มเติมตนคิดว่าการโหวตน่าจะเป็นลักษณะใกล้เคียงกับวันที่ 13 กรกฎาคมคงไม่เปลี่ยนแปลงอะไรมาก ส่วนการหารือระหว่างแกนนำพรรคเพื่อไทยกับก้าวไกลก็ยังไม่สรุปว่าจะเสนอชื่อนายพิธาให้ที่ประชุมรัฐสภาโหวตให้เป็นนายกอีกครั้งหรือไม่จึงต้องรอความเห็นจากที่ประชุม8พรรคร่วมรัฐบาลก่อนจึงเป็นเรื่องน่าแปลกใจพรรคก้าวไกลจะเสนอชื่อนายพิธารอบ2โดยไม่ลดเพดานแก้มาตรา 112 และยังเสนอแก้มาตรา 272 ปิดสวิตช์สวพร้อมกับเดินหน้าขอเสียงสวหนุนนายพิธาเพิ่มจึงเป็นเรื่องย้อนแย้งตัวเองพอๆกับจิกหัวด่าสวมาตลอดเสนอปิดสวิตช์สวไม่ให้มีอำนาจเลือกนายกแต่กลับกดดันให้สวเลือกนายพิธาเป็นนายกหากใครเห็นต่างไม่เห็นด้วยกับพวกตัวเองก็ต้องเจอทัวร์ลงยกพวกไปถล่มด่าในโซเชียลมีเดียด้วยถ้อยคำหยาบคายสวและสสที่ไม่โหวตให้นายพิธาก็เผยแพร่ชื่อประจานแถมไปขุดชื่อบริษัทธุรกิจที่เกี่ยวข้องมาปลุกด้อมส้มไม่ให้การสนับสนุนด้วยซึ่งเป็นพฤติกรรมล่าแม่มดที่พวกตัวเองเคยกล่าวหาฝ่ายตรงข้ามแต่กลับทำเสียเองทำให้นายสมชายแสวงการสวกล่าวเตือนว่าขณะนี้สวหลายคนกำลังรวบรวมหลักฐานที่มีบุคคลอื่นมาบูลลี่ตนเองและครอบครัวเพื่อแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายโดยเฉพาะในการประชุมรัฐสภาในการลงมติโหวตเลือกนายกเพราะถือเป็นการคุกคามซึ่งถือว่าเลวร้ายกว่าในอดีตเป็นวิธีการที่สกปรกชั่วช้าและเลวทรามขอเตือนว่าสิ่งนี้ไม่ใช่ประชาธิปไตยที่จะไปคุกคามคนอื่นแกนนำก้าวไกลก็รู้ตัวดีโดยยอมรับกับนักข่าวเป็นการภายในว่าสวโหวตให้ไม่ถึง 64 เสียงแต่กลับประโคมข่าวผ่านสื่อว่าการประสานงานกับสวเป็นไปด้วยดีและได้เสียงครบแล้วสร้างกระแสว่าสวส่วนใหญ่เห็นชอบโหวตให้นายพิธาพอผลโหวตออกมานายชัยธวัฒน์ก็โทษว่ากระแสกดดันสวในช่วงโค้งสุดท้ายมีทั้งการข่มขู่และกระแสข่าวการเสนอให้ผลประโยชน์ต่างๆเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้สวหลายคนเปลี่ยนใจและก็รู้ดีว่าการเสนอแก้มาตรา 272 เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ การขับเคลื่อนของแกนนำก้าวไกลและก้าวหน้าจึงเป็นไปเพื่อสร้างเงื่อนไขปลุกมวลชนให้มาโอบล้อมตัวเองสร้างความชอบธรรมในการนำม็อบลงถนนปลุกความเกลียดชังกลุ่มอนุรักษ์นิยมมากกว่าเดิมเพื่อเป้าหมายที่ไกลกว่าการเป็นรัฐบาลต้องการเปลี่ยนแปลงประเทศไทยไม่ให้เหมือนเดิมนั่นเองและก็คงประเมินได้ว่าหากจะลดเพดานแก้มาตรา 112 ลงสวก็ไม่โหวตให้อยู่ดีเพราะสวและกลุ่มอนุรักษ์นิยมมองว่าก้าวไกลมีชุดความคิดที่เป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขรวมทั้งนโยบายด้านอื่นๆที่กระทบต่อความมั่นคงเช่นปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่มีการปลุกปั่นให้มีความคิดแบ่งแยกดินแดนส่วนเรื่องคุณสมบัติของนายพิธาคณะกรรมการการเลือกตั้งก็ยื่นเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยสมาชิกภาพสสสิ้นสุดลงจากกรณีถือหุ้นสื่อไอทีวีหากศาลรับคำร้องก็สามารถสั่งให้นายพิธาหยุดปฏิบัติหน้าที่ได้รวมทั้งรับคำร้องกรณีนายพิธาและพรรคก้าวไกล หาเสียงแก้มาตรา 112 เป็นการล้มล้างการปกครองอีกด้วย นอกจากนี้นายพิธายังมีปัญหาส่วนตัวการยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินอันเป็นเท็จ การขายที่ดิน หลบเลี่ยงภาษี การไซฟอนเงินบริษัทตัวเอง ทำให้ญาติพี่น้องต้องแบกหนี้แทน เป็นวิบากกรรมของตัวเองที่ต้องตามชี้แจงแก้ไขอีกยาว เท่ากับว่าพิธาก้าวไกลสร้างกำแพงเป็นกับดักกักขังตัวเอง ไร้พันธมิตรทางการเมือง จนขยับไปต่อได้ยาก ส่วนการขับเคลื่อนของพรรคเพื่อไทยเป้าหมายแรกวางไว้คือประธานสภาต้องไม่ให้ก้าวไกล แม้ช่วงแรกจะมีกระแสว่าเพื่อไทยวางตัวนายสุชาติตันเจริญ สสบัญชีรายชื่อเป็นประธานสภา แต่สุดท้ายพลิกเกมไปเสนอชื่อนายวันนอร์แทน โดยไม่มีเสียงคัดค้าน ซึ่งถือว่าเพื่อไทยบรรลุเป้าที่ขวางก้าวไกล นั่งเก้าอี้ประธานสภาได้สำเร็จ ส่วนเก้าอี้นายกแม้นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยยืนยันว่ายังหนุนนายพิธานั่งเก้าอี้นายก แต่ตนเองก็บอกว่าไม่แน่ใจว่าจะเสนอชื่อนายพิธารอบสองได้หรือไม่ และก็เชื่อว่าผลจะออกมาไม่ต่างจากเดิม แต่ก็เล่นเกมประชาธิปไตยไปให้สุดๆ เมื่อนายพิธาก้าวไกลติดกับดัก จนสังคมเชื่อว่าไปต่อไม่ได้แล้ว เพื่อไทยก็อ้างความชอบธรรมในการเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลได้ โดยสลับขั้วไปจับมือกับฝั่ง 188 เสียง หนุนพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเป็นนายกตามดีลลับตั้งแต่ก่อนเลือกตั้ง เพราะเชื่อว่าพลเอกประวิตรคุมเสียงสวได้ แล้วโหวตให้จนครบ 375 เสียง ส่วนทักษิณชินวัตรที่ประกาศจะกลับบ้านในเร็วๆนี้มองออกว่าหากจะจับมือกับก้าวไกล คงไม่ได้กลับแน่ จึงต้องพึ่งพากลุ่มอนุรักษ์นิยม เพื่อเปิดทางให้ตัวเองได้กลับบ้านอย่างสะดวกปลอดภัย หากจะถูกมองว่าเป็นการจับมือกับฝ่ายเผด็จการคสช.แต่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็ได้ลาออกจากสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติ วางมือทางการเมืองไปแล้ว เท่ากับปลดล็อก เปิดทางให้จับมือร่วมรัฐบาลกันได้โดยสะดวก จึงเห็นว่าเพื่อไทยเดินเกมอย่างรัดกุม รอจังหวะซุ่มหาโอกาสหักเหลี่ยมสกัดก้าวไกลออกไป แล้วเดินหน้าเอาชนะก้าวไกลและด้อมส้มในระยะยาว เพื่อไทยและก้าวไกลจึงถึงเวลาที่จะแยกทางกัน หลังเล่นเกมสองหน้าหลอกกันเองมาตลอด ทั้งหมดคือการเกาะติดข่าวการเมืองในช่วงนี้ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ thaipost.net ครับ ขอขอบคุณสำหรับการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข่าวสารของเรานะครับ